สวัสดีครับทุกท่าน มาอีกครั้งนะครับกับเลขดับบนเลขดับล่าง EP ที่ 19 ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 68 นะครับ ก็ขอสวัสดีอีกหนึ่งรอบนะครับ พบกับช่องตะวัน สำหรับสไลด์แรกหน้าแรกเป็นดับแต้มบนนะครับ ดับแต้มหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยบน ให้แต้มดับมา 2 ตัวของแอด Mook ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้แต้ม 4 แต้ม 6 ออกเท่ากับแต้ม 9 สามารถดับแต้มบนผ่าน แต่ถ้าดู 13 งวดที่ผ่านมา ดับแต้มบนหลุดไป 1 งวด ดับแต้มบนผ่านได้ 12 งวดนะครับ สำหรับงวดนี้แอด Mook ให้แต้ม 2 และแต้ม 7 ให้แต้ม 2 และแต้ม 7 ดับแต้มบน หลังจากที่ดูดับแต้มบนกันแล้ว มาดูดับแต้มหลักสิบหน่วยบน หรือว่าดับแต้ม 2 ตัวบนของแอด Mook เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้แต้ม 1 แต้ม 8 ดับแต้มหลักสิบหน่วยบน ออก 88 เท่ากับแต้ม 6 สามารถดับแต้มผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอด Mook ให้แต้ม 0 ให้แต้ม 0 ดับแต้มหลักสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนกัน ซึ่งเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นของ @BNY ให้มา 3 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ 1 3 4 ดับที่หลักร้อยบนนะครับ ดับหลุดไป หลุดที่เลข 3 นะครับ ส่วนเลข 1 กับเลข 4 ก็ดับผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติดับหลักร้อยบนหลุดไป 2 งวด ดับผ่านได้ 6 งวด จาก 8 งวด งวดนี้ @BNY ให้ 012 ให้ 012 ดับร้อยบนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนของไทยลอตโต้เดสตินี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ 6 ดับบน สามารถดับบนผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับบนหลุดไป 2 งวด ดับบนผ่านได้ 31 งวด รวมเป็น 33 งวดด้วยกันนะครับ ซึ่งสำหรับงวดนี้นะครับ ไทยลอตโต้เดสตินี่ ให้ 2 ให้ 2 ดับบนทุกหลักนะครับ ให้ 2 ดับ 3 ตัวบน หลังจากนั้นมาดูดับ 3 ตัวบนนะครับ เป็นดับ 3 ตัวบนเพชฌฆาต ให้มา 30 ชุดด้วยกัน 6 กลับนะครับ หรือว่า 3 กลับ ของแอด Apple Lucky ถ้าดูใน 2 งวดที่ผ่านมา สามารถให้ดับ 3 ตัวบนผ่านได้ทุกชุดนะครับ ทั้ง 6 กลับ ทั้ง 2 งวดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แอด Apple ให้ดับ 3 ตัวบนเพชฌฆาต 30 ชุด 6 กับ ยกตัวอย่างเช่นเลขดับก็จะมี 1 2 3 1 3 4 1 6 7 จนถึงสุดท้าย 0 3 4 0 6 7 0 7 8 นะครับ ถ้าดับผ่านได้ทุกชุดก็ถือว่าเซฟต้นทุนได้เยอะนะครับ ต่อไปเป็นดับเพชฌฆาต 2 ตัวบนนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับของแอด Apple เหมือนเดิม ถ้าดูใน 2 งวดที่ผ่านมา สามารถดับ 2 ตัวบนผ่านได้ทั้ง 2 งวดติดเลยนะครับ งวดล่าสุดก็ดับผ่าน เป็นเลขดับ 2 ตัวบนตรงๆนะครับ ชุดไหนที่ต้องกลับแอด Apple กลับไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้แอด Apple ให้ชุดดับ 2 ตัวบน ดับเพชฌฆาตมีเลขดับดังนี้ก็คือ 33 73 83 93 จนถึงสุดท้าย 30 70 80 90 นะครับ หลังจากที่ดูเลขดับ2ตัวบนกันแล้ว มาดูเลขดับ2ตัวล่างกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับเพชฌฆาตเหมือนเดิมของแอด Apple ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับ2ตัวล่างผ่านได้ทั้ง2งวดติดเลยนะครับ ชุดนี้ก็เป็นเลขดับ2ตัวล่างตรงๆ ชุดไหนที่ต้องกลับก็กลับไว้ให้แล้วนะครับ งวดนี้แอด Apple ให้ชุดดับ2ตัวล่างมีเลขดับคือ 00 30 40 70 จนถึงสุดท้าย 09 39 49 79 นะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนตามหลัก หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยบน สำหรับหน้านี้นะครับ เป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น เป็นเลขที่ไม่น่ามาหลักร้อยบนของแอด Apple 2งวดที่ผ่านมาสามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง2งวดติด งวดล่าสุดให้0ดับที่หลักร้อยบน 3มาอยู่ร้อยบนดับผ่าน สำหรับงวดนี้ ให้7ให้7ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนกันแล้ว มาดูเลขดับหลักสิบบนเท่านั้นนะครับ ไม่น่ามาที่หลักสิบบน ของแอด Apple Lucky เหมือนเดิมนะครับ2งวดที่ผ่านมา สามารถดับ10บนผ่านได้ทั้ง2งวดติด งวดล่าสุดให้9ดับ10บน 8มาอยู่10บน สามารถดับ10บนผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอด Apple ให้7ให้7ดับที่หลัก10บนเท่านั้นนะครับ7ไม่น่ามา10บน หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน เลขดับหลัก10บนกันแล้ว มาดูเลขดับหลักหน่วยบนนะครับ ของแอด Apple ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักหน่วยบนผ่านได้ทั้ง2งวดติด งวดล่าสุดให้6ดับหน่วยบน 8 มาอยู่หน่วยบนดับผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอด Apple ก็ให้มาแล้วนะครับ ให้7ให้7ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้น ถ้าดูตามนี้ทั้ง3หลักนะครับ ก็คือให้7ดับบนทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10หน่วยบน เป็นเลขที่ไม่น่ามาใน2ตัวบนของแอด Apple 2งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลัก10หน่วยบนผ่านได้ทั้ง2งวดติดเลยนะครับ งวดล่าสุดให้4ดับ2ตัวบน ออก88สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple Lucky ให้เลขดับหลัก10หน่วยบน ให้เลขดับ2ตัวบน ก็คือเลข8นะครับ8ไม่ควรมา ในหลัก10หน่วยบนในงวดนี้นะครับ หลังจากที่ดูเลขดับของ Apple กันแล้ว มาดูเลขดับล่างทุกหลัก เป็นเลขมาล่างยากนะครับ ของแอดสตังพาปังรวย ในงวดที่ผ่านมาให้2ดับล่าง ออก06สามารถดับล่างผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับล่างหลุดไป3งวด ดับล่างผ่านได้25งวดนะครับ รวมเป็น28งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวย ให้3ให้3ดับล่างทุกหลักนะครับ ซึ่งเลขดับแอดก็วางให้ทุกท่านได้รับชมไว้เป็นเพียงแนวทางนะครับ ถ้าชอบเลขดับตัวไหนก็เก็บไว้นะครับ ถ้าเราคิดว่ามันดับไม่ผ่านแล้วก็เก็บไว้นะครับ ก็ถือว่าจะเป็นเลขเด่นนะครับ มองเลขดับให้น้อยๆลงนะครับ แต่ก็ช่วยลดต้นทุนได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ